คุณกำลังฟังห้องประชุมลงทุนแมน พอดแคสต์ที่จะหยิบเรื่องราวเด็ดๆจากห้องประชุมของลงทุนแมนมาเล่าให้ฟัง สนับสนุนโดยแอป Blockdit อยากได้ไอเดียใหม่ๆ ลองใช้ Blockdit Google นะคะถือเป็นหนึ่งในบริษัทชั้นนำของโลกค่ะที่มีคนอยากจะร่วมงานด้วยมากที่สุดนะคะ รู้ไหมคะว่าปีปีหนึ่งเนี่ยนะคะ Google เนี่ยต้องเจอกับใบสมัครงานกว่า 3 ล้านใบ ในขณะที่ตำแหน่งว่างที่ในแต่ละปีจะรับได้เนี่ยมีเพียงประมาณ 20,000 ตำแหน่งเท่านั้น พูดง่ายๆว่าสัดส่วนคนที่จะทำงานกับ Google นะคะก็คือสมัครแล้ว Google จะรับเนี่ยมีเพียงแค่ 0.7% เท่านั้นเอง Google เขามีวิธีการคัดเลือกพนักงานจากพูลของผู้สมัครมากมายขนาดนี้อย่างไรกันบ้าง วันนี้ในห้องประชุมลงทุนแมนนะคะ คุณปูแชร์ไว้อย่างน่าสนใจเลยชวนคุณปูมาเล่าให้พวกเราฟังกันต่อในห้องประชุมลงทุนแมนด้วยค่ะ คุณปูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณทีน่าค่ะ
อย่างที่เกริ่นไปนะคะว่าจริงๆ Google เนี่ยถือว่าเป็นองค์กรที่เป็น best employer ของการจัดอันดับจากหลายๆที่นะคะและที่สำคัญเนี่ยเขาก็สามารถรักษาตำแหน่งนี้ได้อย่างต่อเนื่องมาหลายปีแล้วด้วย
ใช่ค่ะ ซึ่งที่คุณทีน่าเกริ่นมานี่ก็ถือว่าน่าสนใจมากเลยเนาะด้วยตัวเลขที่เขารับแค่ 0.7% น่ะ คือปูมองว่ามันมองได้2มุมนะ
ค่ะ
สมมติว่าถ้ามองในมุมของพนักงานที่ไปสมัครงานน่ะ เราจะต้องรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องแบบเตรียมพร้อมแค่ไหนหรือว่าเก่งแค่ไหนถึงจะมีโอกาสเป็น1ใน 0.7% ตรงนั้นได้เนาะ
ใช่
แต่ถ้ามองในมุมของ Google เองอะค่ะ ปูว่าก็ไม่ง่ายนะ เพราะเท่ากับว่าเขามีโอกาสแค่ 0.7% เหมือนกันน่ะ ซึ่งปูเชื่อว่าคนที่มาสมัครงานกับเขาอะก็ต้องเป็นแบบระดับครีมอะของแต่ละสาขาวิชาของแต่ละมหาวิทยาลัย
เนาะ เออ
ประเด็นอยู่ที่ว่าเฮ้ยแล้วเขามีวิธีการคัดเลือกคนยังไงให้เป็นแบบตัวจริงขององค์กรของเขาได้ ตรงเนี้ยน่าสนใจมาก
อันเนี้ย ใช่ อยากให้คุณปูแชร์ให้ฟังละกันว่าขั้นตอนหรือกระบวนการที่ Google ใช้ในการคัดเลือกครีมเหล่านี้เข้ามาอยู่ในบริษัทเนี่ยเป็นยังไง ทีน่าเชื่อว่ามันจะไม่ได้มีประโยชน์แค่สำหรับคนที่อยากจะทำงานใน Google นะ แต่ทีน่าว่ามันสามารถมองได้หลายมุม มองสำหรับบรรดาองค์กรหรือเจ้าของกิจการทั้งหลายที่อยากจะหาคนครีมเหล่านี้เข้ามาทำงานกับเรา เราก็อาจจะลองก๊อปบางไอเดียบางความคิดที่ Google เขาทำและทำได้ดีอยู่แล้วเนี่ยเอามาลองใช้ก็ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เขาทำยังไงบ้างคะคุณปู
ได้เลยค่ะ ก็ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่า Google อะค่ะ จัดได้ว่าเป็นหนึ่งองค์กรเลยค่ะ ที่มีการยอมที่จะจ่ายลงทุนเรื่องของสวัสดิการพนักงานสูงมาก อย่างที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาว่าในแต่ละปีอะค่ะ เขาเรียกว่ามีโรงอาหารน่ะสำหรับให้พนักงานอะค่ะได้มาทานอาหารได้มาดื่มฟรี รวมไปถึงบริการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบสปา การออกกำลังกาย หรือว่าสระผมอะไรทุกอย่างอะ
ฟรีหมด
ฟรีหมดนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเขายอมที่จะจ่ายเยอะขนาดนี้อ่ะแปลว่า ขั้นตอนความเข้มข้นในการคัดเลือกพนักงานอ่ะมันก็ต้องแบบเข้มข้นไม่แพ้กัน
อืม ใช่
ซึ่งทาง Google อะค่ะเขาก็ไม่ได้มองคนที่จะเข้ามาทำงานแค่เรื่องของมาตรฐานความรู้การศึกษาแต่เขามองลงลึกถึงตัวตนที่แท้จริงของพนักงานนะคะซึ่งก็รวมไปเลยตั้งแต่เรื่องของสติปัญญาทัศนคติ
อืม อืม อืม
ความสามารถรอบด้านอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเขามองว่าคุณสมบัติแบบนี้แหละที่จะเป็นที่มาของความคิดสร้างสรรค์ซึ่งจะเป็นบ่อเกิดของนวัตกรรมใหม่ๆผลิตภัณฑ์ใหม่ๆให้กับองค์กรได้
อืม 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 เออซึ่งก็ต้องบอกว่าสิ่งที่เขามองหามันไม่ได้สามารถดูได้แค่ใน transcript สมัครงานไงถูกเปล่าการที่เขาบอกว่าเขาอยากรู้ว่าตัวตนของคนคนนี้คืออะไรอะมันต้องมีวิธีในการ
ใช่
extract ข้อมูลออกมาได้มากกว่านั้น
ใช
แล้วเขาใช้วิธีหรือกระบวนการไหนในการคัดเลือกผู้สมัครจากแบบ3
่
ล้านใบอะ
อืม
เขาใช้วิธีไหนบ้างคะคุณปู
ได้เลยค่ะงั้นวันนี้เราก็จะลองยกตัวอย่างบางอันนะคุณทีน่าว่าขั้นตอนของเขาอะค่ะในการสัมภาษณ์เนี่ยเขาเป็นยังไงกันบ้าง
อืม อา
ก็จะเริ่มกันที่แฟ้มข้อมูลของผู้สมัครละกันที่ Google อะค่ะเขาจะเรียกว่า
อืม
The Package
อืม
ซึ่งมันก็คือเป็น The Package จริงๆเพราะว่ามันมีความหนาประมาณ
อืม
40-50 ใบ
โอ้โฮ
ต่อผู้สมัคร1คน
อ๋อเอกสารอะนะ
ใช่
อ๋อ
คือต้องบอกเลยว่านอกจากเอกสารแบบทั่วๆไปพวกแบบว่า resume หรือว่าวุฒิการศึกษาใช่ไหมคะ
อา ค่ะ
คืออย่าลืมว่า Google เขาเป็น Search Engine อะ
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโลกออนไลน์เป็นของเขานะที่จะ search หาข้อมูลเกี่ยวกับผู้สมัครทั้งหมดเนี่ยมาอยู่ในมือเขาได้เลย
เออ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเขากลับไปทำการบ้านเพื่อให้รู้จักตัวตนของพนักงานเหมือนกันอย่างข้อมูลที่เขาไปสืบค้นมาค่ะก็อาจจะเป็นเรื่องของข่าวตีพิมพ์เกี่ยวกับผู้สมัครงาน
อืม
หรืออาจจะเป็นสินค้าหรือว่าผลงานที่ผู้สมัครงานเนี่ยเขาอ้างอิง
อืม อา
รวมไปถึงข้อมูลใน Facebook ด้วย
อ
อันนี้แอบืน่ากลัวเหมือนกันนะ <laughs>
ม เออเนาะ ก็ด้วยโลกออนไลน์ที่ไร้พรมแดนแบบนี้เนี่ยแหละค่ะเพราะฉะนั้นอีกหน่อยอาจจะต้องระวังนะว่าเราจะไปแสดงความคิดเห็นที่ไหนอย่างไรหรือว่ามุมไหนอาจจะต้องคำนึงถึงอนาคตนิดหนึ่งเพราะว่าต้องอย่าลืมว่าโลกออนไลน์อะเวลาเราใส่อะไรเข้าไปแล้วอะมันตามลบลำบากนะ
ใช่
ถูกเปล่ามันก็จะกลายเป็น
ใช่
footprint ของเราโดยปริยายถึงแม้เราจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม
ใช่เลยใช่เลยค่ะแต่ก็ต้องบอกว่าเขาก็ต้องทำเนาะเพราะว่าเป้าหมายของเขามันคืออยากที่จะรู้ตัวตนจริงๆอะ
อืม เนาะ ใช่ๆ
ของบุคลากรคนนั้นก่อนที่จะเข้ามาอยู่ในองค์กร
ถูกซึ่งสำหรับมุมของนายจ้างอะมันเป็นประโยชน์มากไงคือแทนที่แต่ก่อนเข้าใจว่าตำแหน่งผู้บริหารระดับสูงของบางองค์กรอะเขาต้องจ้างนักสืบกันเลยนะ
ค่ะ อ๋อ
เออไปดูว่าเอ๊ะพฤติกรรมเป็นยังไงนะทำงานยังแล้วเรียกว่าทำงานบริษัทคู่แข่งหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเคยอ่านเจอเมื่อหลายสิบปีมาแล้วแต่สมัยนี้มันง่ายมากไงเพราะว่าทุกอย่างมันอยู่บนโลกออนไลน์
อืม อื ม ใช่ค่ะ
ในฐานะคนสมัครงานเราก็เลยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเนาะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำไปวันนี้ในอนาคตอ่ะมันจะเหลืออะไรที่กลับมาเป็นแบบเหมือนข้อด่างพร้อยให้กับคนอื่นมาตัดสินเราในแง่ที่ผิดหรือเปล่า
ใช่เลย
อ่ะพอเขาได้ the package มาแล้วนะคะที่เป็นข้อมูลของผู้สมัครมาเขาอ่านเขาคัดกรองแล้วเนี่ยก็จะเข้าสู่กระบวนของการสัมภาษณ์ซึ่งการสัมภาษณ์ที่นี่ก็ไม่ธรรมดา
อืม ใช่ค่ะระดับ
อืม
Google ไม่มีอะไรธรรมดา
เขาทำยังไงบ้างกระบวนการสัมภาษณ์เขาเป็นยังไงคะ
ค่ะก็คือในเรื่องของการสัมภาษณ์เนี่ย Google เขาก็มีความรู้สึกว่าอุปสรรคหนึ่งเลยเนี่ยที่เรียกว่าเป็นอุปสรรคในการค้นหาเพชรเม็ดงามของเขาอ่ะมันก็คืออคติที่เกิดจากการให้สิทธิ์ชี้ขาดในการจ้างงานกับใครคนใดคนหนึ่ง
อืม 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 อืม
Google เขาก็เลยแก้ปัญหานี้อะค่ะด้วยการแบ่งแยกอำนาจออกเป็น2ขาเลย
ค่ะ
ก็คือขาหนึ่งเนี่ยให้กับกรรมการสัมภาษณ์กับอีกขาหนึ่งก็คือให้กับกรรมการจัดจ้างซึ่งก็เรียกได้ว่ากรรมการสัมภาษณ์อะค่ะก็มีสิทธิ์เต็มที่ในการสัมภาษณ์หรือว่าให้คะแนนกับผู้สมัครงานแต่จะไม่มีสิทธิ์ในการอนุมัติการจ้างงานนะ
อืม อืม
ซึ่งตรงนั้นนะคะก็จะเป็นหน้าที่ของกรรมการจัดจ้างไป ค่ะคราวนี้พอปัญหาตรงนี้มันถูกแก้ไขไปได้แล้วอ่ะเขาก็ไปพบอีกอคติหนึ่งซึ่งน่าสนใจไม่แพ้กันก็คืออคติที่เกิดจากการสัมภาษณ์งาน
อืม อืม ค่ะ
ยกตัวอย่างง่ายๆสมมติว่าถ้าคนสัมภาษณ์กับผู้ถูกสัมภาษณ์เนี่ยมีอะไรที่มันเชื่อมโยงกันอย่างสมมติว่าเป็นคนบ้านเดียวกัน
อืม อืมๆๆอา
หรือจบมาจากมหาวิทยาลัยเดียวกัน
อา
มันก็อาจจะเกิดอคติก็ได้
อามี bias โอ้ถูกชะตาจังเลยคนนี้
ใช่ใช่ อะไรอย่างนี้
อา
เขาก็เลยแก้ปัญหานี้อะค่ะด้วยหลักการที่เรียกว่าปัญญามวลชน
ค่ะ
ค่ะซึ่งหลักการง่ายๆเลยก็คือว่าปล่อยให้การสัมภาษณ์เป็นไปอิสระเลยทั้งรูปแบบคำถามหรือว่าการให้คะแนน
อืม ค่ะ
ประเด็นมันอยู่ที่ว่าคนสมัคร1คนนะคะจะต้องถูกสัมภาษณ์เนี่ยประมาณ5รอบ
อืม
จากกรรมการสัมภาษณ์เนี่ย5คนซึ่งแตกต่างสาขากัน
อื
และอย่างที่บอกอะค่ะว่ากรรมการเนี่ยสามารถถามได้อย่างเป็นอิสระจะถามอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยความน่าสนใจของวิธีการสัมภาษณ์นี้มันก็คือว่าถ้าว่ามันมีประเด็นอะไรที่กรรมการสัมภาษณ์แต่ละคนน่ะ
ม ค่ะ อืม
คิดเห็นตรงกัน
อืม
นั่นแหละ Google เขามองว่าประเด็นตรงนั้นนะคะมันจะตีแผ่ข้อมูลที่จะสะท้อนถึงความเป็นตัวตนที่แท้จริงของผู้สมัครได้
อืมเออ
ก็เรียกได้ว่าถ้าใครไปสัมภาษณ์ที่ Google แล้วแบบเตรียมคำถามเนี่ยอาจจะโดนแหกจากตรงนี้ได้นะ
ค่ะ เออเพราะว่าเขาจะถามเขามีสิทธิ์ถามอะไรก็ได้เลย
ใช่
แล้วก็5รอบเนี้ยจะมาจากการสัมภาษณ์5คน
อืม
ที่ background ไม่เหมือนกัน
ใช่
เนาะแล้วก็ให้5กรรมการเนี้ยมาคุยกันอีกทีหนึ่งว่าอ่ะคุณคุยดูละคนคนนี้คุณคิดเห็นกันยังไงอะไรก็ตามที่เป็น
ใช่
common ที่กรรมการเห็นตรงกันอันนั้นแหละน่าจะเป็นตัวตนนะคะของผู้ถูกสัมภาษณ์ซึ่งพอเขาสัมภาษณ์กันเรียบร้อยแล้วเขาก็จะรวบรวมส่งต่อไปยังกรรมการอีกชุดหนึ่งที่คุณปูบอกเมื่อสักครู่ก็คือกรรมการจัดจ้างแล้วก็กรรมการฝ่ายตรวจสอบใช่ไหม
อืม ใช่ ใช่ค่ะ อือฮึ อืม
แต่ทีเนี้ย process หลังจากนั้นมันก็คงจะไม่ได้มีอะไรหวือหวามาก
ค่ะ
แต่ความหวือหวามันอยู่ในระหว่างการสัมภาษณ์นี่แหละชอบที่คุณปูบอกเมื่อกี้ว่ากรรมการผู้สัมภาษณ์จะถามอะไรก็ได้เลย
อืม
นะเลยอยากรู้เข้าใจว่ามีหนังสือด้วยใช่ปะ
มีค่ะมี
ว่าแบบคำถามสัมภาษณ์งานของ Google เนี่ยโอ้โหมันแปลกแหวกตลาดแล้วก็วัดกึ๋นกันสุดๆอ่ะมันเป็นยังไงกันบ้าง
เออ ใช่ ใช่เลยเอานี้ก่อนดีกว่าเพราะว่าเริ่มต้นจากนิยามคำถามแบบฉบับของ
ค่ะ
Google ก่อนดีกว่า
อืม
ก็ต้องบอกว่านิยามของเขามันคือคำถามที่กระชับ สั้น แต่ว่าต้องจุดประเด็นให้พูดคุยต่อยอดความรู้ได้นะ
อืม
เพราะฉะนั้น Google ค่ะ เขาจะเริ่มสัมภาษณ์ด้วยคำถามปลายเปิด
อา
เพื่อลองแบบทดสอบกึ่นดูก่อน
อา
ว่าเฮ้ยจะแบบเชื่อมโยงความรู้ยังไง จะแก้สถานการณ์ยังไง
อาๆๆอา
และหลังจากนั้นเนี่ยถึงจะเจาะลึกไปถึงข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ซึ่ง
อืม
จุดที่มันน่าสนใจก็คือว่าคำถามเหล่านี้ค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องเกี่ยวกับเนื้องานในตำแหน่งงานของผู้สมัครก็ได้
ค่ะ
เพราะ Google เขามองว่าถ้ามันเป็นพวกข้อมูลเรื่องของเนื้องานเนี่ย คือเขาต้องรู้กันอยู่แล้ว
อืม
สิ่งที่เขาต้องการจะมองหา มันคือความเข้าใจแล้วก็ความพร้อมรอบด้าน
อืม
คือเขามองว่าสมมติว่าถ้าต่อไป Google มีการเติบโต พนักงานคนนี้ก็ต้องโยกย้ายตำแหน่งงาน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาต้องมีความพร้อมตรงนี้ มันก็เลยจะไม่ต้องมาห่วงหน้าพะวงหลัง คือองค์กรโตได้
อา
พนักงานโตได้เราก็โตกันไปพร้อมกัน
อืมคือพนักงานต้องมีศักยภาพนะคะในการที่จะทำงานได้หลากหลายแล้วก็มีโอกาสในการเติบโตในองค์กรด้วยเพราะฉะนั้นแนวคำถามมันก็จะหลากหลายตามมาด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ ถูกต้อง
อย่างที่บอกว่าคำถามที่สั้นกระชับและเป็นปลายเปิดเพื่อที่จะวัดเขาเรียกว่า ทัศนคติและภูมิปัญญาไปพร้อมๆกันเนี่ยการเชื่อมโยงทางความคิดไปพร้อมๆกันเนี่ยมันมีอะไรบ้างมันเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ก็ลองมาดูตัวอย่างสัก2ประเภทคำถามเนอะ
ค่ะ
เริ่มกันที่ประเภทคำถามแรกก็คือคำถามแบบอัลกอริทึม
อืม
คำถามเนี้ยคือเขาจะใช้วัดขบวนการคิดวิเคราะห์ แล้วก็การจัดระเบียบข้อมูล
อืม
ก็มีตัวอย่างคำถาม เราลองมาเล่นดูนะ
ได้ค่ะ
เขาถามว่าคุณจะมีวิธีจัดเรียงเสื้อผ้าที่มีอยู่เต็มตู้เนี่ยยังไงให้หาง่ายที่สุด
อา อาโอเค
ยังไงดี
มันก็ มันก็เป็นปลายเปิดเนาะมันเป็นปลายเปิดที่มันไม่ได้มีคำตอบ fix ตายตัว
ใช่
ก็ยกตัวอย่างว่าอะงั้นเราก็แยกประเภทก่อนไหม
อืม
อาแยกประเภทแยกเสื้อแยกกางเกงนะแล้วก็ค่อยๆแยกสีไหมอาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ
อา ใช่
lead ไปให้เห็นว่าสมองเราทำงานยังไงอย่างงั้นไหมอืม
ใช่ค่ะใช่ หรืออาจจะลักษณะเรียงตามประเภทการใช้ที่เราใช้บ่อยๆ
ค่ะ
เสื้ออะไรที่เราใช้บ่อยเราก็มาไว้ข้างหน้า อะไรที่ไม่ค่อยใช้เราก็เก็บไว้ข้างหลัง
อา อา
อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะคือคนที่จะมาสมัครงานอ่ะจะจัดเรียงเสื้อผ้ายังไงก็ได้แหละในตู้บ้านคุณอ่ะ
อืม เออ
แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยคำถามนี้มันก็แอบซ่อนประเด็นอยู่นะว่าหลักการวิเคราะห์ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
มันไม่ได้ต่างไปกับการเขียน coding โปรแกรมเลยที่มีเป้าหมายหลักสำคัญก็คือว่าทำยังไงเพื่อลดเวลาในการค้นหาข้อมูลให้ได้มากที่สุด
อืม อืมเออน่าสนใจเนาะอันนี้เป็นประเภทหนึ่งที่เขาจะใช้ถามบ่อยๆ
ใช่
อีกประเภทหนึ่งล่ะคะ
อีกประเภทหนึ่งเขาเรียกว่าคำถามแฟมีค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นลักษณะคำถามที่สะท้อนถึงวิธีการคิดแบบประมาณการคร่าวๆ
อืม
โดยไม่จำเป็นจะต้องได้คำตอบที่ถูกต้องก็ได้
อาเช่น
เราลองมาดูนะ
ค่ะ
คุณคิดว่าโลกของเราผลิตแชมพูกี่ขวดในแต่ละปีหงายตึงไหมคะ
อื
หงายหลังตึงนะ
มเออนะก็เออใครจะรู้ใช่ไหมแต่ว่าเราสามารถประมาณได้ประมาณจากจำนวนประชากรในโลกนี้มีกี่หัว
ใช่ ได้ อืม
แล้วเขาสระผมด้วยความถี่กันประมาณไหนโดยค่าเฉลี่ย
ใช่ อา
แล้วสระผมประมาณนี้ปริมาตรของแชมพูโดยเฉลี่ยเท่าไหร่เอามาหารกัน
อืม
ได้ออกมาเป็นตัวเลขตัวเลขหนึ่ง
อืม
ถูกไหม
ได้ก็อันนั้นก็เป็นอีกวิธีคิดหนึ่งเนอะว่าประมาณจากจำนวนประชากรหรือสมมุติว่าถ้าเขามีพื้นฐานเรื่องของการลงทุนอาจจะมีโอกาสไปฟัง
อืม ค่ะ ค่ะ อา
Opportunity Day
อา
ของบริษัทที่ผลิตเกี่ยวกับแชมพูเขาอาจจะไปเคยฟังตัวเลขเกี่ยวกับว่าประมาณการตัวเลขยอดขาย
อา โอ้โฮ
แล้วก็ Market Share ของเขามันอยู่ประมาณเท่าไหร่
อาๆๆเออๆ
เราพอจะเห็นแล้วว่ามันจะเชื่อมโยงยังไงให้มันเห็นถึงมูลค่าตลาดทั้งหมดได้
เออใช่ๆ เออถูกๆๆเพราะจริงๆแล้วอย่างที่บอกเขาไม่ได้ต้องการตัวเลขเป๊ะๆหรอกว่าสรุปแล้วแชมพูผลิตกี่ขวดในโลกใบนี้ในแต่ละปีอะไรเงี้ยเขาแค่อยากเห็นว่าไอเดียของเราอะมันมีวิธีคิดอย่างไรใช่ไหม
อืม ใช่ ใช่ ถูกต้องเลยค่ะ
อืมน่าสนใจเนาะว่าแนวคำถามของเขาเนี่ยพยายามสะท้อนให้เห็นถึงวิธีคิดมากกว่าเป็นรูปแบบของสิ่งที่มันจะเป็นคำถามปลายปิดอะ
อืม
ถูกไหมคือการตอบว่าใช่หรือไม่คุณเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยบางทีในยุคสมัยเนี้ยมันไม่ได้ตอบโจทย์
ใช่ ใช่
สไตล์ของบริบทการทำงานที่ต้องการว่าโลกมันเปลี่ยนไปอ่ะ
อืม
มันต้องการคนที่ adapt ได้ตลอดเวลาและสิ่งที่จะไปรองรับกับการเปลี่ยนแปลงนั้นได้ก็คือแนวคิดที่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงได้บนหลักการคิดที่ถูกต้อง
ถูกต้อง ใช่ค่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยสิ่งที่เขาต้องการน่ะอาจจะไม่ใช่คำตอบแต่เป็นขบวนการเพื่อให้ได้คำตอบที่มันเชื่อมโยงกับข้อมูลตรงนั้นสถานการณ์ตรงนั้นมากกว่า
อืม อืม ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในอีกมุมหนึ่งขององค์กรเองอะ
ค่ะ
องค์กรก็ต้องคือณยุคปัจจุบันเนี้ยต้องบอกว่าเราต้องการคนคุณภาพที่สุดในทุกๆองค์กรอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยองค์กรก็ต้องทำการบ้านเยอะ
อืม
ไม่ใช่ใครสมัครมาก็รับหมดอะไรเงี้ยมันก็เปลืองในแง่ของ
อืม
resource ถูกไหม
ใช่ค่ะ
เราจะทำยังไงให้ put the right man into the right job ให้ในภายใต้แบบต้นทุนที่เหมาะสมที่สุดวิธีการตั้งแต่คัดเลือกคนเนี่ยมันก็ดูเป็นสิ่งที่มันสะท้อนประสิทธิภาพของการดำเนินงานในลักษณะนี้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว และ Google เองก็เก่งเรื่องนี้มาก
ใช่ ค่ะ
ไม่แปลกใจว่าทำไมเขาถึงเป็นหนึ่งใน best employer of the world มาหลายปีแล้วนะคนปัจจุบันยุคปัจจุบันเนี่ยก็ยังอยากที่จะแบบความใฝ่ฝันเนาะก็ยังอยากทำงานกับองค์กรแบบนี้องค์กรระดับโลกแบบนี้อยู่ดีนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นวิธีการที่วันนี้เนี่ยเราได้คุยแล้วก็แชร์กันว่าเออเนาะน่าสนใจจังเลย
ค่ะ
วันหนึ่งองค์กรในไทยหรือสตาร์ทอัพหลายๆเจ้าก็เริ่มเห็นนะที่เขาแบบหยิบเอาวิธีการนี้นะคะมาใช้คัดเลือกบุคลากรเข้ามาทำงานเหมือนกันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกหนึ่งเรื่องขอบคุณคุณปูนะคะที่สละเวลามาแชร์กันสนุกดีเดี๋ยวโอกาสหน้าเรียนเชิญใหม่นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
กดติดตามลงทุนแมนพอดแคสต์ได้ทุกช่องทางทั้ง Spotify SoundCloud Apple Podcast Podbean และ Blockdit การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทางเริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ตอนนี้เลย